สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ทรงใส่พระทัยเสมอ วินาทีเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงหยิบกระดาษทิชชู่เช็ดพระปรางค์ พระราชินีสุทิดา เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2563 เพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า We love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่า ด้วยพระราชจริยวัตรอันต้องพระทัยกันระหว่างสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงมีพระอิริยาบถงดงาม ทรงห่วงใยกันและกันเสมอมา โดยที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอทรงหยิบกระดาษทิชชู่ ทรงเช็ดพระปรางค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็ยังทรงบังคมสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ นับว่าไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปสักแค่ไหน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็ยังถวายพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ แม้ว่าจะทรงสถิตอยู่ในพระราชสถานะที่สูงกว่า ดังที่ปรากฏแก่สายตาประชาชน เป็นความสุขใจของประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จโดยแท้จริง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ